สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเพิ่ม วันนี้นะผมก็ หลายคนอาจจะสงสัยนะผมว่าทำไมหน้า interface มันเปลี่ยนไปนะฮะผมเพราะว่าตอนนี้ตัวเกมมีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผมตอนนี้ผมยังไม่ได้อ่านอัปเดตอะไรเลยนะครับผมแล้วก็จะมาเล่นต่อในวันที่ 25 ของเราด้วยเนาะ ซึ่งเท่าที่ผมดูนะครับผมในการอัปเกรดมาครั้งนี้เห็นอะไรใหม่ๆไหม ก็ มีหนึ่งสิ่งเลยครับผมโดดเด่นมากๆเลยนั่นก็คือ เครื่องยิงลูกไฟครับผม แล้วก็มีไอตัวโดมๆตรงนี้ครับผม แล้วก็มีตรงร้านเขียวๆนี้นะผมที่อัปเดตใหม่เข้ามานะผม มันช่างน่าตื่นเต้นซะเหลือเกินนะผมเดี๋ยวเราเข้าไป ลุยกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ เข้ามาในตัวเกมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับผมว้าวเอ้ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเปล่าก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Becastled นะครับผมเกมที่เราจะมาสร้างเมืองนะผมให้ ยิ่งใหญ่แล้วก็บริหารเมืองนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราเขามีอะไรมากันใหม่เยอะแยะเลยเนี่ยเอ้ยขอปรับเวลาให้ช้าลงก่อนดิ เราต้องศึกษากันใหม่ปะเนี่ยงานที่มอบหมาย อ๋ออันนี้เป็นไอ้ตรงนั้น ที่เอาไว้ดูเวลา ใครเข้าไปตรงไหนบ้างละอันนี้เป็นเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนทรัพยากรธรรมชาตินะครับผม ตรงนี้อ่ะต้นไม้วิจัยเฮ้ยทุกคนอ๋อ ก็คือสามารถอ๋ออันนี้ปราสาทแล้วเลเวล1เลเวล2อ๋อ รู้แล้วนะครับผมเขามีอัปเดตอะไรใหม่เข้ามานะผมก็อัปเดตเข้ามานะผมก็จะเป็นมีระดับขั้นเนาะของปราสาทเนาะนั่นก็คือเวลาสมมติเราอยู่ปราสาทระดับ1เนี่ยอันนี้คือปราสาทระดับ1นะครับผมก็จะมีของได้แค่นี้แต่ก็มีของเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะนี่ก็เหมืองหินอะไรอย่างนี้นะครับผมส่วนปราสาทระดับ2เนี่ยก็จะสามารถสร้างโบสถ์สร้างอะไรได้สร้างนักดาบนักตีเหล็กเฮ้ยมีโรงตีเหล็กด้วยนะครับผมมีอะไรแตกต่างเยอะเลยนะฮะผมโอเคผมเพิ่งเข้าใจขึ้นมานิดนึงครับผมมีร้านขายเนื้อนะครับผมเอาไว้ตรงไหนได้บ้างอะอุ้ยสามารถเอาไว้ตรงนี้ได้นะผมร้านขายเนื้อโอ้มีทรัพยากรใหม่เข้ามาด้วยนะมีเหล็กกับอะไรเนี่ยความรู้เหรอคืออะไรอะหนังสืออย่างงี้ไหมแล้วก็มีอันนี้กระหังลมอันเก่านะครับผมอันนี้กระท่อมล่าเนื้ออันเก่านะครับผมอันนี้กระท่อมประมงอันเก่านะฮะอันนี้เขาเรียกว่าสนามผักอ๋อเอาไว้ปลูกพืชผักอย่างงี้ปะ ปลูกทุกที่เลยนะฮะแล้วก็มีเป็นนี่หินสุริยะอันเก่าเมืองหินอันเก่านะผมแล้วก็เมืองเหล็กอันนี้เป็น save เก่าเนาะอาจจะยังมีเขาเรียกว่าไง bug อยู่นะฮะ ต้องไปเล่นใหม่นะครับอ่ะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะจบมีเหมืองเหล็กแล้วก็มีอันนี้ยุ้งฉางอันนี้อันปกตินะครับผมอ่ะทรัพยากรและไอ้ทั่วไปนะครับผมก็จะมีโบสถ์ปกตินะครับผมโรงเตี๊ยมตลาดแล้วก็อันนี้บอกโพสต์การขายของนะครับผมการซื้อขายก็เหมือนกับการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าอย่างนี้ป่ะเดี๋ยวเราลองสร้างดิส่วนนี้หอดูดาวกับโรงตีเหล็กเราไม่สามารถทำได้นะผมแล้วก็มีห้องสมุดด้วยเฮ้ยอันนี้ตัวเกมอัปเดตไปถึงไหนแล้วครับเนี่ยมีห้องสมุดด้วยนะครับผมตัวนี้เอาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันห้องสมุดเห็นเขาบอกว่าปราสาทอัปเกรดได้นี่ใช่ปะ นี่ไง นี่คือระดับ2ใช่ไหมอ๋ออัปเกรดไม่ได้ต้องใช้เหล็กนะฮะซึ่งตอนนี้ของเรายังไม่สามารถขุดเหล็กได้ใช่ปะถูกต้องนะผมไม่มีเหล็กให้เราขุดนะเพราะว่าเราซื้อที่ไปจนหมดแล้วเนาะมันเลยไม่มีเหล็กให้เราได้ไปขุดหานะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่นี้เราได้ฟาร์มผักมาลองปลูกดูดิโอเคมาตรงที่ซื้อขายตรงนี้นะผมก็เพิ่มคนเข้าไปเขาบอกว่าไม่มีม้าในพื้นที่นะครับผม อ๋อเป็นทหารม้าอย่างนี้เหรอโอ้ ว้าวอันนี้ห้องสมุดนะฮะผมก็จะผลิตอะไรอ่ะอ๋อผลิตทรัพยากรใหม่นะครับผมมันบอกไม่สามารถอ๋อชิบหายละไอ้พวกนี้มาบุกพอดีนะครับผมเปิดประตูให้มัน เข้ามาโอ้โหยังทดสอบอะไรไม่เสร็จเลยนะอยู่ดีก็มากันแล้วนะครับผมตอนนี้ จะต้านทานอยู่ไหมครับผมของเราตอนนี้เปิดประตูให้เข้ามาแล้วทำไมไม่เข้ามา เข้ามาสิ โอ้โหตอนนี้อัปเดตมาใหม่นะครับผมแต่ save เก่าของเราก็ยังไม่มีอะไรนะผมต้องไปเล่น save ใหม่เนาะนักดาบของเราออกมาจากการดิหรือว่ามันจะออกไปได้หรือเปล่านักดาบของเรา ให้นักธนูของเราเนาะ นักธนูของเราไว้ตรงนี้ให้มายิงตรงนี้นะครับผมนักธนูโอ้โหสู้กันดูเดือดมากตอนนี้ ฟันกันโอ้ยหอคอยจะแตกว่ะ ชิบหายละ โอ้ไม่เป็นไรครับผมหอคอยเราแตกไปแล้วฮะ โอ้โหตอนนี้ นักดาบของเราจะไหวไหมเนี่ย นักดาบทั้งหมดมาดิ เราไม่มีหอคอยด้วยมัวแต่ตื่นเต้นกับของใหม่นะผมตอนนี้ <laughs> โคตรสวยเลยครับผมมัวแต่ตื่นเต้นกับของใหม่ ต้องเอานักธนูหลบออกมาทำไมงั้นถ้านักธนูตายนี่คือจบนะครับผม ต้องเอานักธนูดักไว้นะฮะนักธนูดัก โอเคอัศวินออกมาจากการดิ นักธนูขยับไปตรงนี้ โอ้ยตรงนี้ยังมีอีกคันนึงเหรอ โอ้โห มันช่างหนักหน่วงจริงๆว่ะ ทุกคนเราจะแพ้ว่ะเอาจริงนะเนี่ย เฮ้ยผมแพ้ศึกนี้ว่ะ ไม่ได้เตรียมการอะไรไว้เลยไงไม่เป็นไรนะผมเรายังมีนักดาบของเรานิดหน่อยอยู่เดี๋ยวเรารอให้มันพังแพงเข้ามาก่อนเลยแล้วกัน ให้มันเข้ามาหาเครื่อง อันนี้ของเรานะฮะ เพราะไม่งั้นนี่เราต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเนาะตอนนี้เราจะไม่ยอมแพ้นะผม เราลองหลอกล่อให้มันเข้ามาหาพวกเราเลยหน่อยดิ มันจะมาปะ เพราะนี้กำแพงเมืองที่พังไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะผมว่าไม่มีอะไรตรงเสียหาย เดี๋ยวเราลองล่อให้มันมาตรงนี้ดู โอ้ตอนนี้เรากำลังทำการจะสังหารค่อยๆทยอยสังหารไปนะผม จัดการในเครื่องหนึ่งแล้วผมตอนนี้ แต่ก็เสียคนไปเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่น่าไหวว่ะ ฝั่งนี้อ่ะ โอ้ บอกแล้วผมรอบนี้เราเวลาหมดอย่างเดียวนะฮะพลังงานของเราหมดแล้วนะครับผม ทางเราเหลือแค่นี้แล้วนะผมไม่น่าจะไหวกับ ครั้งต่อไปแล้วนะฮะ เหลือแค่5นาย โอ้โหรอบนี้ถือว่าเป็นความล้มเหลวของเราเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรา ตัดมาตอน <laughs> เวลาหมดแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมพลังหารเราหมดแล้วนะ ต้องรอให้มันเข้ามาตรงป้อมปราการเท่านั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนเวลามันหมดเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ <laughs> เราก็ รอดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> เรามาต่อกันดีกว่าว่านี่ไง สามารถเพิ่มผู้ปฏิบัติงานเข้าไปได้ถึง3คนนะฮะนี่เราเพิ่มเข้าไปลองดูนะครับผม โอ้โหเมื่อคืนนี่ หนักหน่วงเอาเรื่องนะครับผมเพราะว่า เราไม่ได้สร้างหอคอยไว้นะฮะไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเรามาซ่อมแซมก่อน โอเคนะผมตอนนี้เราก็กดซ่อมแซมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราต้องมาดูอะไรหลายๆอย่างก่อนนะฮะตอนนี้ ปุ๊บเราสร้างเครื่องอันนี้ไว้ก่อนเลยแล้วกัน เรามีที่ของมันด้วยนี่อันนี้ ผลิตอ๋อสามารถผลิตอาหารได้เพิ่มขึ้นนะฮะ โอเคเราแอดไว้ก่อน ตรงนี้ก็เราไม่มีหมาเนาะเขาบอกว่าไม่มีที่หมาอยู่ใกล้ๆนะผมก็เลยสามารถผลิตได้นะฮะมันจะเป็นเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับหมาครับผม ไอเครื่องผลิตเหล็กนี่ก็ไม่สามารถทำขึ้นมาได้นะครับผมเพราะว่า พื้นที่ที่หาเหล็กของเราไม่มีเนาะเพราะว่า <laughs> นี่เป็นเซฟเก่านะครับผม ไอตรงนี้ ตลาดนี้ผมมันเหมือนกับเวลาเอาไว้เวลาเราซื้อขายของเนาะแล้วนี่ก็เป็นโบสถ์นี่ก็โรงเตี๊ยมนี่ก็ร้านค้าปกติเลยนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นการอาหารก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะผมแล้วก็ของตกแต่งก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะเปลี่ยนแปลงเข้ามาก็แค่ 2-3 อย่างแค่นี้นะผมกลับเข้าเรื่องของเราต่อนะครับผมนี้เราก็ต้องมาสร้างเมืองนะครับผมไม่ใช่สร้างเมืองสร้างประตูไว้ตรงนี้นะฮะเอาเตรียมต้อนรับกับผู้มาเยือนอีกนะครับผม เดี๋ยวเราจะไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องมานั่งรอไม่ได้ไม่เอานะผมไม่นั่งรอแล้วนะฮะตอนนี้เราต้องฮึกเหิมขึ้นมา ลืมเลยทำทหารเพิ่มนี่หว่า10 คนไปเลยพลธนูเพิ่มพลธนูนี่เอาเยอะๆครับผมเอาสัก16 คนไปเลยนะครับผมมาใบความรู้เราเพิ่มขึ้นแล้วนะผมใบความรู้จากห้องสมุดเนาะใบความรู้สามารถเอาไปทำอะไรได้อยากรู้ อันนี้ไม่มีคนมานะฮะอันนี้อัปเกรดเต็มแล้วคนเราก็เต็มแล้วนะเราต้องอัปเกรดตรงนี้ทำไมอัปเกรดได้แค่นี้อ่ะเราต้องอัปเกรดอะไรก่อนหรือเปล่าวะอันนี้อ๋อต้องอัปเกรดอันนี้ก่อนปะ ต้องใช้เหล็กถึง150เลยนะฮะเดี๋ยวเรากดซื้อเหล็กไม้ถึง150ก่อนเนาะอัปเกรดให้ถึงเวล3เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้พอถึงเวล3เสร็จถึงจะมาอัพบ้านได้อ๋อเหมือนแบบทำให้เป็นแค่เป็นตอนมากกว่าครับผมไม่ให้มันฟูแบบเหมือนตอนที่เราทำเนาะที่แบบสร้างอะไรก็ได้อะไรก็ได้หมดเลยครับผมเขาพยายามทำให้มันไม่ของไม่ล้นตลาดนะฮะไม่ฟูเกินไปเนาะก็ถือว่าดีนะดี ทำอย่างนี้ก็ถือว่าดีเลยก็เป็นการแบบทำให้ทรัพยากรเราไม่ล้นเหลือมากเกินไปนะผมโอ้มันเปลี่ยนเป็นเครื่องอันนี้ได้ปะเรียกว่าเครื่องอะไรอะเครื่องยิงไฟอะต้องทำไงวะไม่รู้เลยฮะตอนนี้เครื่องยิงไฟทำไงวะกินบอกว่าไงเครื่องยิงไฟได้ตอนไหนได้จากเครื่องทำเหล็กเหรอซึ่งเราไม่สามารถผลิตเครื่องทำเหล็กได้ก็ไม่สามารถทำเครื่องยิงไฟได้ ถูกต้องปะโอ้โหไม่เป็นไรนะผมนี่ก็เป็นที่ทำฟาร์มนะผมให้กับราษฎรมาทำฟาร์มเนาะก็ถือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นเยอะนะมีม้ามาด้วยนะฮะแต่เรายังไม่มีม้าเลยสักตัวเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราเอาทหารมาไว้ตรงนี้โอ้ยทหารสามารถอัปเกรดได้เต็ม 1,000 ป่ะ อ้าว ก็ถูกกันนี่หว่าโอเคแล้วเดี๋ยวเราผลิตโกดังเพิ่มแล้วกันเนาะ เอาไว้แถวนี้แล้วกัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสี่หลังเนาะโอเคตอนนี้รอบนี้เราจะไม่น่าพลาดแล้วล่ะ เอาจริงไม่น่าพลาดแล้วล่ะ รอบเมื่อกี้ไม่ได้สร้างอะไรไว้เลยโมเดลตื่นเต้นกับของใหม่นะฮะผมเรามาลองดูก่อนดิมันบอกว่าตัวเล็กมากเลยนะแทบจะไม่เห็นเลยนะเดี๋ยวขออ่านก่อนนะ เท่าที่อ่านดูคร่าวๆนะครับผมมันก็มีอะไรที่แปลกๆแล้วก็ผมแบบยังไม่รู้เรื่องอยู่นะครับต้องไปเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะเนาะถึงจะรู้มาเนาะถ้ามาเล่นแบบตาม save อย่างนี้ก็ อาจจะไม่รู้เหมือนผมนะฮะไม่มีใครไปสร้างอะไรเลยล่ะโอ้กำลังวิ่งมานะครับผมตอนนี้ถึงรามที่เรียบร้อยนะโอเคนะตอนนี้เมืองของเราก็ยังสงบสุขเหมือนเดิมนะฮะมีอะไรอัปเดตมาใหม่เยอะแยะเลยนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าดีดีดีนะผมจะได้ ไม่จำเจอะเนาะซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะลดราคาใน Steam ด้วยนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมก็สามารถไปซื้อได้นะผม พูดถึงอะไรมาใหม่อันนี้ทำอะไรได้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรได้นะครับผมยังไม่รู้เลยจริงๆคือยังไม่รู้เลยว่าสามารถทำอะไรได้เพิ่มความรู้ปะห้องสมุดก็เหมือนแบบเพิ่มความรู้ให้กับประชาชนงี้ปะไม่แน่ใจว่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวถ้าใครชอบนะผมถ้าใครอยากดูนะผมสำหรับเกมนี้นะ Becastled นะผมก็กดไลค์นะผมแล้วก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมว่าอยากดู EP ต่อไปจะได้มาทำใหม่นะผมในการเขาเรียกว่าอะไรอะ reverse ใหม่เหรอเพราะว่าตอนนี้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็มีทรัพยากรเข้ามาใหม่เนาะก็ระบบการเล่นอาจจะไม่เหมือนเดิมที่เราเคยทำไปนะฮะอยากทำเครื่องยิงไฟมากๆเลยนะครับผมแต่ ไม่สามารถทำได้นะครับผม ต้องทำเครื่องอันนี้ก่อนซึ่งเราไม่มีเนื้อที่ให้ทรัพยากรใหม่มันงอกเงยขึ้นมาแล้วนะฮะก็เลยไม่สามารถทำเครื่องตรงนี้ได้นะใช่ปะใช่เลยนะไม่มีตรงไหนพื้นที่สีเขียวสามารถทำได้เลยนะครับผมเฮ้ยมาแล้วครับผมตอนนี้ถึงเวลาที่ พวกกองทัพ monster กำลังจะมาแล้วนะครับผม แล้วเปิดประตูดิ เชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อย เตรียมตั้งรับ โอ้โหมาเยอะมาก กี่คันเนี่ย1 2 3 4ไม่ไหวแล้วตอนนี้แหลกเลย อ่ะเอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาอะไรเข้ามาเอาเข้ามา จัดการ นักหนูเรายืนรอข้างหลังนะฮะ คอยยิง support คอยยิง support อยู่ข้างหลังนะผมตอนนี้ก็วันที่26กำลังจะจบไปนะผม นักดาบ จัดการ ไอ้ตัว orc ตัวใหญ่ก่อนโอ้โหมัน รุนแรงมากครับผมตัว orc เนี่ย เรียกว่าตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันเขียนว่า troll นะครับผม จัดการตัว troll ก่อน ผมชอบเรียกมัน orc ว่ะ มันเหมือนอะ ไปออกมาจัดการเครื่องด้วย เฮ้ยตรงนี้โดนตีอยู่ นักดาบจัดการเครื่องตรงนี้เสร็จก่อนแล้วเราก็จัดการเครื่องตรงนี้ นักดาบจัดการเครื่องตรงนี้ด้วย เอ้ยตรงนี้มันมีเครื่องยิงคาถาเผาด้วยนะ กำลังดวลกันอยู่ครับผมโอ้ฝั่งนี้ก็มีโอ้ my god เอ้ยจัดการดีนักดาบ ไม่จัดการให้แตกอ่ะโอ้ตีแตกแล้วโอเคมานักดาบมานี่ จบสิ้นกันแล้วนะครับผม กำลังจะบอกให้นักดาบเดินทางมาตรงนี้นะฮะ แต่จบไปแล้วผมว้าวเห็นไหม ง่ายได้นะครับผม โอเคนะผมตอนนี้ก็เป็นวันที่ 27 แล้วนะฮะ เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างครับผม เราสามารถสร้างอันนี้ได้แล้วเนี่ยหอดูดาวอ๋อต้องสร้างไว้แถวนี้เหรอ อ๋อต้องสร้างไว้กับห้องสมุดเท่านั้นนะฮะหอดูดาว แล้วก็นี่ไงโรงตีเหล็กเอ้ยถ้าเรามีโรงตีเหล็กแต่เราไม่มีเครื่องขุดเหล็กเราก็สามารถ นำเหล็กมาใช้ได้ดิงั้นน่ะ แต่เราต้องซื้อนะครับผม โอเคไม่เป็นไรได้ ทำไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เครื่องตีเหล็กเรามาดูหอดูดาวกับห้องสมุดห้องสมุดนี่ ไม่แน่ใจเลยอะเอาไว้ทำอะไรยังไม่รู้โอเคแล้วตอนนี้หอดูดาวของเราสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทำอะไรได้อะเอ้ยอยากรู้อะมันทำอะไรได้เนี่ยเพิ่มคนงาน งงว่ะทุกคนหอดูดาวไว้ทำอะไรอันนี้โรงตีเหล็กนะฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะฮะอัปเกรดด้วยอะผลิตอะไรไม่ได้เลยถูกต้องไหมเพราะไม่มีเครื่องขุดเหล็กถูกต้องก็ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะผมตอนนี้ เอ้ยแล้วที่ผมสังเกตเห็นนะผมต้นไม้นี่ มีสูงต่ำมากยิ่งขึ้นนะปกตินี่จะเป็นสีเดียวหมดเลยเนี่ย ใช่ปะ ถือว่าดี เอาทำอะไรไม่รู้แล้วผมหอดูดาวตอนนี้ตึ๊บเลย โอเคไม่เป็นไรนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมนะ กดไลค์ด้วยนะผมแล้วก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะผมว่าอยากดูต่อไหมจะได้เอามาทำนะเพราะว่าตอนนี้เกมเพิ่งอัปเดตเลยนะฮะ สดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม โอ้โหทุกคนตอนนี้ตังเราแบบ ร่อยเหลือมาก ไปทำงานแข่งขันกว่านี้เลยสิ โอ้ยเก็บภาษีก็เก็บแล้วทำงานก็ทำงานแล้วนะผมตอนนี้ตังเราลดมากเลยไม่เป็นไรนะครับผม แอดเครื่องเข้าก่อนดีกว่าอันดับแรก นี่ สวยงามนะครับผมตอนนี้สถานที่เตรียมพร้อมหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็กดอัปเกรดไปนะครับผม ว้าวคือนะครับผมสวยงามนะตอนนี้โกดังเต็มอีกแล้วนะผมไม่เป็นไรนะปล่อยไว้ก่อนนะฮะ นักดาบมาตรงนี้ตั้งแถว ทุกคนมีเสริมเกราะด้วยว่ะ แล้วก็มีอะไรเนี่ยลูกดอกไฟ ว้าวมีเสริมลูกดอกไฟด้วยเฮ้ย เอาเรื่องว่ะอุ้ยตอนนี้เสร็จแล้วเสริมลูกดอกไฟ อย่างโหดอย่างดุบอกเลยนักดาบเราล่ะ นักดาบเราสามารถเสริมอะไรได้บ้างเสริมดาบเสริมเกราะเสริมโล่ โอ้คืออัปเกรดให้มันแบบไอแข็งแรงขึ้นงี้ปะ ไอ้เครื่องนี้ไม่อัปเกรดไม่ได้อะนี่ไง ลูกไฟโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้เจอแล้วเจอแล้ว ว้าวว้าวโอ้โหเสียดายนะผมตอนนี้ตังค์ไม่พอจะซื้อดิเฮ้ยเรายากจนมากเลยนะเนี่ยเอาจริงทำอะไรไปบ้างวันนี้ทำไมมันรู้สึกว่าเรายากจนจังอะไรขายได้ขายไปก่อนดิโอ้โหอะไรที่มันไม่จำเป็นลองขายไปก่อนดิมาดูว่าตังค์จะขึ้นหรือเปล่าโอ้โหตังค์แบบ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงคิดหนักแล้วทีนี้ภาษีก็เก็บเต็มไปแล้วนะครับผมตอนนี้เหมือนกับประชากรเราเยอะเกินไปทำลายบ้านทิ้งไปนะผมให้ จำนวนการเต็มของประชากรมันน้อยลงนะฮะ นักดาบมาตรงนี้ให้หมด เยอะมากบอกเลย ออกไว้ข้างนอกดีกว่าผมว่า นักดาบเอาเลยเผชิญหน้าไปเลย เปิดประตู นักดาบ บอกให้ออกมามันเดินเข้ามาข้างในเฉยงงปะอ๋อหรือว่ามันไม่สามารถออกได้ โอ้โห เพราะมันไม่สามารถออกได้แน่เลย ตอนนี้ชุลมุนมาก ยิงกันละนาวตรงนี้ ใส่กันยับบอกเลย เอาเอ้ยฝั่งนี้ก็มีนี่หว่า โอเคเราให้นักดาบของเราออกไปเผชิญโลกภายนอกนะฮะโอเคนักดาบของเรากำลังออกมานะครับตอนนี้ ออกมาแล้ว จัดการพวกนี้ก่อนดีนักดาบ เอ้ยวิ่งไปไหนกันวะ วิ่งกลับมา ออกมาให้ได้นักดาบ โอ้โหโอ้โห สงสัยประตูเล็กไปครับผมตรงนี้นักดาบออกไม่ได้นะฮะ ผมน่าจะใช่แบบนั้นนะครับผม นักธนูไว้ตรงนี้ดิเอามายิงตอบโต้พวกนี้ครับผม นักดาบออกมาได้ยัง ออกมาได้แล้วนะตอนนี้นักดาบ ออกไปลุยกับพวกนี้เลยดีกว่า โอ้โหหาฝนจะชัด ทุกคนดูดิ จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ ถือว่าเป็นการอัปเดตใหม่ที่ผมว่าดูเดือดอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะครับผม monster ก็อาจจะอัปเดตขึ้นมาแบบแข็งแรงขึ้นนะฮะ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเอาจริง ก็ถ้าถึงวันที่30ก็คงจะจบไปแล้วครับผมเดี๋ยว เราก็ต้องรอเวลาให้ถึงวันที่30อะเนาะ ซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะ โอเคงั้นเราเดี๋ยวเรารอต่อไปนะฮะผมเพราะว่า เราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราซ่อมแซมมันก่อนนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องมาสร้างประตูที่ฝั่งนี้นะผมเพราะว่า monster จะเข้าไปในฝั่งนี้เนาะ ปุ๊บสร้างไว้ก่อนแล้วกันเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับผมสำหรับฝั่งนี้เนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ รอนะผม แล้วก็ประกาศข่าวนิดนึงนะครับผมตอนนี้ใน Steam นะผมก็มีเกมลดราคาเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมโดยหนึ่งในนั้นนะผมก็มีเกมนี้ด้วยนะครับผม Becastled นะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมบอกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะใครอยากเล่นนะผมก็สามารถเข้าไปซื้อมาเล่นได้นะครับผมในราคาประมาณ100 กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ หอคอยของเราก็สร้างเสร็จเรียบร้อยนะผมเราต้องเอาเครื่องมาใส่เนาะใส่เข้าไป ตรงนี้เอาเป็นเครื่องธนูแล้วกันเนาะตรงนี้เป็นเครื่องยิงหินอ้าวหมดแล้วหรือต้องมาสร้างเพิ่มซะแล้วครับผมแล้วก็เครื่องยิงธนูนะครับผมเนาะ เอาให้เต็มไปเลยอ้าวชิบหายละตังทุกคนเรากำลังจะเข้าขั้นวิกฤตอีกแล้วนะผมโดย ตังของเราจะลดลงอีกแล้วนะผมตอนนี้ เอาไงดีวะ เฮ้ยสร้างตลาดเพิ่มดีกว่างั้นนะเพราะว่าการที่เราไม่มีตังค์แล้วเราต้องสร้างตลาดเพิ่มน่าจะได้อยู่มั้งน่าจะได้ขายของเพิ่มนะฮะจะได้มีตังค์กันนะครับผมอาจจะนะ เห็นไหม บอกแล้วผมสร้างตลาดเพิ่ม ดีที่สุดตอนนี้ ทำได้ดีทำได้ดี โอ้โหต้องสร้างตลาดเพิ่มนะฮะ โอเคเดี๋ยวคนเข้ามา ปึ๊บตรงนี้ด้วย นี่อีกหนึ่งคนนะฮะผมแล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งคนนะฮะ ว้าวแล้วก็เครื่องก็เสร็จเรียบร้อยนะผมเอาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะผมว้าวแล้วก็ในเครื่องยิง หินไฟเราลองซื้อหินมาก่อนแล้วกันเนาะ เอาหลักร้อยหลักร้อย600ปึ๊บ เอ้ยเราต้องทำเครื่องอันนั้นก่อนดีกว่า นี่เครื่องยิงหินไฟนะครับผม ใช้หิน100นะผมลองดู เอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นยังเนี่ยส่วนตรงนี้เป็นหินยิงไฟใช่ปะนี่ไงกำลังสร้างว้าวดีเลยครับผมดีเลยดีเลยชิบหายแล้วผมยังสร้างไม่เสร็จเลยนะฮะ พวก monster มากันแล้วนะครับผมตอนนี้เปิดประตูให้มันเข้ามา สวยงาม นักดาบออกมาประจนภัย ออกมาจัดพวกมันเลย นักธนูมายืนรอตรงนี้นะฮะ ทั้งทหารของเราด้วยทั้งพวกที่มันมาด้วยเอ้ยนี่ไงเครื่องยิงไฟได้เลยจริงๆด้วยครับทุกคน โอ้โห damage รุนแรง เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ นักดาบของเราออกมาข้างนอกครับผมตอนนี้ บังคับให้นักดาบของเราออกมาข้างนอกอยู่นะฮะไม่รู้ออกมาได้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้ โอ้นักธนูก็ยิงธนูไฟ โอ้โห ถ้าสมมติมีอันนี้น่าจะมันกว่านี้นะผมถ้ามีเครื่องทำเหล็กอะไรอย่างนี้มีม้ามีอะไรมาเพิ่มอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะมันกว่านี้นะฮะผมตอนนี้ เอ้ยตีพวก ออกนี้ดิ โอ้น่าเสียดายจริงๆนะครับผมโอ้โห ไม่งั้นนี่เราจะได้เล่นแบบเบามันอยู่นะฮะเอ้ยนักดาบ ออกมาดิ ไม่ออกมานักดาบ ทำไมชอบ เอาจริงถ้าจะให้ดีก็ปรับตรงนี้ด้วยก็ดีนะ นักดาบชอบแบบยังไงไม่รู้อะ unit อะ โอเคเราซ่อมแซมตรงนี้คืนกลับมานะฮะ ว้าว สวยงามครับผมตอนนี้ เกิดใกล้ๆกันด้วยนะครับตอนนี้เราสร้างเป็น เฮ้ย ทำไมสร้างไม่ได้ สร้างเป็นประตูไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็สร้างหอคอยเพิ่มเนาะ เพราะว่ามันบุกอีกฝั่งนึงก็ขยับมาอีกนิดนึงนะฮะ สร้างไว้เพิ่มเลยแล้วกันนะครับผม โอ้เราสามารถผลิตเครื่องยิงเครื่องผลิตหินได้นะบอกเลย มันเนี่ยผมมันนะผมตอนนี้ โอ้นักดาบเราเสียไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นักธนูของเรายังเหลือกันอื้อซ่าเลยนะผมตอนนี้โอ้โหตอนนี้ก็วันที่29เนาะอีก1วันเราก็จะจบแล้วเนาะสำหรับ EP นี้ก็เป็นการจบแบบงงๆนะครับผมเพราะว่า ของใหม่มาเยอะเกินนะผมจบแบบงงๆเลยเหมือนเริ่มต้นใหม่เลยนะเนี่ย ยังงงอยู่เลยว่าอะไรเป็นอะไรอยู่นะครับผมโอ้โห ก็ตอนนี้การบริหารเมืองของเราก็สำคัญสุดนะผมก็คงจะเป็นอาหารเนาะสำหรับการเล่นเกมแนวนี้นะครับผมอาหารและทรัพยากรนะผมต้องบริหารให้ดีเนาะส่วนสำหรับ monster นี่ก็อาจจะยังไม่โหดร้ายนะเพราะว่า monster อยู่ในระดับที่ไม่สูงเกินไปนะผมเลยทำให้เราสามารถ เล่นได้แบบชิลๆไม่อะไรนะครับผม โอเคนะผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะเราผลิต เครื่องขึ้นมาก่อนแล้วกันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เอ้ยใส่ไม่ได้ โอ้หมดแล้วเหรอ โอเคเราไปสร้างก่อนนะมันหมดแล้วครับผม ปึ๊บปึ๊บนี่ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บนี่ นี่ก็รอเวลาให้เครื่องของเราสร้างเสร็จนะฮะ แล้วก็เอามาใส่ในตัวนี้นะฮะ นี่จะเป็นเว็บสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมก็จะจากลากันแล้วนะครับผม ใน save เก่าเนาะอยากให้มี save ใหม่ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะผมก็จะมี save ใหม่มานะครับผม ก็จะมีของอะไรมากยิ่งขึ้นนะฮะ โอเคนะผมตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ15วินาทีนะครับผมก็จะจบ wave สุดท้ายนะครับผมของ EP นี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราต้องจัดการก่อนแล้วกัน <laughs> มาดูกันครับผมว่า monster เราจะมาเยอะขนาดไหนนะครับมาแล้วเปิดประตูต้อนรับฝั่งนี้นะผมแล้วทหารเราเตรียมรอพร้อมอยู่แล้วนะครับตอนนี้ สบายบือแล้วครับผมตอนนี้อุ๊ย ลูกหินลอยมา โอเคมีฝั่งนั้นยิงช่วยด้วยนะฮะ แล้วธนูของเราอยู่เรียงรายด้านบนนะฮะก็ทำการยิงลงมา สบายสบายได้อยู่ ทางด่านเราวิ่งมาฝั่งนี้ได้เปล่า ไอ้ปกติมันจะมีเครื่องอันนั้นด้วยนะ ที่มันเอาไว้ปีนขึ้นกำแพงอะ แต่ทำไมรอบนี้ไม่เห็นมาเลยอะ ปกติจะมีเครื่องนะครับผมเอาไว้ปีนขึ้นกำแพงเนาะ เป็นเครื่องที่น่าหงุดหงิดมากเลยมันจะมาจอดข้างๆตรงนี้นะผมแล้วก็ให้ monster ปีนขึ้นบนกำแพง วิ่งกันตามกำแพงหงุดหงิดมากเลยนะครับผมอันนั้น แต่รอบนี้ไม่เห็นมีว่ะ อ่ะให้เขาจัดการตรงนี้ดูก่อนดูดิ ว่าเราเลือกโหมดง่ายไป โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ วันที่30เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งก็เป็นการจบ EP ของเราแล้วเนาะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะต่อแล้วนะครับผมสำหรับ <laughs> Becastled นะครับผม EP นี้มาแบบงงๆเอาเราก็ไปแบบงงๆนะครับผมก็คือมันไม่มีอะไรทำได้จริงๆนะครับผม ก็คือมางงๆไปงงๆเลย <laughs> สำหรับใครนะผมที่ชอบนะผมก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะตอนนี้ก็จากลากันไปด้วยภาพสวยๆนะครับผม กองทหารเรียงรายนะครับผม เป็น ทีมที่ใหญ่ที่สุดในใต้ล่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ <laughs> ก็จากลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ Becastled เนาะ ก็อย่าลืมนะผมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know.